ผ่อนคลายค่ะเห็นทางวันนี้คณะกรรมการพิจารณาเรื่องกิจกรรมอ่ะเขาบอกว่าเขาจะมีการทดเสนอให้ทดลองยกเลิกเคอร์ฟิวสิบห้าวันตรงนี้
อ่า ไม่เออผมไม่ทราบอันนี้นะเขาเขาคุยกันวันนี้
ยังไงครับ ค่ะ
แล้วเขาก็คงจะ เรียนท่านนายกในวันพรุ่งนี้หารือท่านนายกในวันพรุ่งนี้แล้วก็คงจะมาเล่าให้ผมฟัง แต่ผมยังไม่ทราบเรื่อง
แต่แนวโน้มถ้ายกเลิกนี่ทำได้ใช่ไหมคะคือทดลองสิบห้าวันแต่ก็ยังคงพรกฉุกเฉินแต่ว่าเหมือนกับว่ายกเลิกเคอร์ฟิวไป
ก็ก็ไม่รู้เขาละก็ได้ไม่ได้มันก็คงคิดกันเองแล้วล่ะว่าได้ ได้นี้ในถือว่าในทางกฎหมายนะแต่ทีนี้ในทางสาธารณสุขเนี่ย ก็ต้องฟังหมอเขา นักกฎหมายก็ดี ใครก็ดีไปตัดสินไม่ได้หรอกต้องฟัง คณะแพทย์
อย่างก็อาจจะมีแนวโน้มให้เปิดสนามมวยได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ให้เข้าชม
อ่าแล้วเปิดทำไมนั่งไหว้เจ้า
ก็คือมันก็มีวิธีแบบแบบเมืองนอกค่ะที่เขาดูผ่านซูมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่าชกแต่ไม่มีคนดู
ค่ะ
อ๋อแบบถ่ายทอด
เพราะว่าเขาบอกว่ามันขาดรายได้ในส่วนของโปรโมเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายทอดทีวีใช่ไหม
อาจจะลักษณะว่าสมาชิกต้องไปดูในในโปรแกรมแล้วเสียตังค์หรือเปล่า
ถ่ายทอดทีวี ต้องดูในจอไง
ค่ะ
ก็คงแบบเยี่ยมนักโทษอ่ะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรฮะไอ้ไอ้ไอ้ถ้าเขาคิดว่ามันเหมาะก็แล้วแต่
อย่างอย่างเรื่องปรับครมนี้ท่านที่เป็นข่าวเป็นอะไรอย่างเงี้ยท่านนายกได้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 มีการพูดคุยกับท่านไหมคะ
ไม่มีไม่เคยไม่ไม่เคยพูดไม่เคย มีแต่พูดเมื่อวานในครม.ว่า เป็นเป็นอำนาจของท่านแล้วท่านยังไม่ทำ
ยังไม่มีสัญญาณใดๆนะเพราะว่าเวลาตรวจเอกสารอะไรเนี่ยเห็นท่านจะต้องเป็นคนตรวจเป็นคนดูในเรื่องเอกสารเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมาย
ไม่มีครับไม่มีสัญญาณ ไม่มีทั้งสัญญาและไม่มีทั้งสัญญาณ
ปกติเนี่ยเวลาเป็นครมเขาให้เซ็นใบลาออกล่วงหน้ามีไหมคะอาจารย์
เป็นเรื่องของพรรคทำแต่ว่ารัฐบาลทำหัวหน้ารัฐบาลทำเนี่ยไม่เคยมี และไม่กล้าไปทำด้วย ยิ่งสมัยก่อนมันเป็นรัฐบาลผสมหลายพรรคคุณ ไปเอาเข้ามาแล้วคุณจะให้เขาเซ็นไม่ได้แต่ไอ้เรื่องทำกับพรรคเนี่ย พรรคใครพรรคมันเนี่ยบางพรรคก็ทำบางพรรคก็ไม่ทำบางพรรคก็ทำด้วยเจตนาดีในแง่ที่ว่า เอ่อเผื่อมันปรับปรับ หรือ ซึ่งเคยมีมาแล้วนะปรับปรับเนี่ย เกิดจำเป็นจะต้องปรับพระเจ้าตัวอยู่เมืองนอก แล้วก็ กว่าจะเซ็นแล้วส่งมาก็ไม่ทัน ก็อาศัยว่าได้ไอ้ใบที่เขาเขียนไว้ให้ก่อนนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็มากรอกวันที่เอา อันนี้ก็แล้วแต่ฮะเป็นเรื่องของพรรคครับ
เรื่องเทคนิคใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นเรื่องของเทคนิคมันไม่ได้มีอะไรเสียหายแล้วก็เซ็นเซ็นไปแล้วถ้าวันหลังยังไม่ทันจะใช้ก็ยกเลิกได้
ในสถานการณ์ปัจจุบันในเรื่องของการปรับครมเนี่ยมัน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 เหมาะไหมคะอาจารย์กับสถานการณ์ที่ว่าใน
นะไม่ตอบ
แต่ก็ไม่มีการเมื่อวานนี้ท่านนายกก็ไม่ได้
อย่ามันเมินอะไรไม่รู้เรื่องนั้น
ก็แค่กำชับว่าให้คนที่แบบมีข่าวว่าจะโดนออกแล้วทำงานต่อไปอะไรเงี้ยท่านนายกพูดชัดแบบนั้นเลยใช่ไหมคะเมื่อวานเนี่ย
ไม่มีท่านไม่ได้พูดถึงขนาดอย่างนั้นเพราะมันไม่มีข่าว
ค่ะ
มันไม่มีข่าว
อาจารย์ เวลาเขาปรับคณะรัฐมนตรีกันเนี่ยโดยปกตินายกจะแจ้งรัฐมนตรีที่อาจจะถูกปรับเขาจะแจ้งล่วงหน้าประมาณเท่าไหร่อาจารย์
เอ่อมีทุกแบบ แบบที่หนึ่งก็คือ ไม่แจ้ง
อืม
ถ้าไม่แจ้งก็ ปรับอย่างนั้นมันก็เหมือนปลดอ่ะ
ครับ
คือกราบบังคมทูลให้พ้นจากตำแหน่ง กับสองก็คือแจ้ง ถ้าแจ้งก็แปลว่าบอกให้เขาลาออกเขียนใบลา กับอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า แจ้ง แต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะสุดท้าย ปลดหรือ กราบบังคมทูลให้พ้นโดยไม่ต้องเซ็นใบลาออกแต่ว่าได้บอกแล้ว มรสุมกำลังจะมาฝนกำลังจะตกกลางร่มเตรียมไว้นะแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ก็มีเหมือนกัน
ดูแล้วแนวทางที่สามน่าจะ น่าจะโอเคน่าจะซอฟต์
โอ้มันมีทุกทุกทุกรูปแบบครับ ในอดีตเคยมีด้วยซ้ำไป ผมเคยเขียนไว้ในหนังสือถ้าไปอ่านก็จะพบว่านายกบางท่าน จะจะต้องปรับก็เตรียมที่จะ ก็เรียกอะไร ไม่บอก นี่ตอนนั้นผมผมเป็น เป็นเลขาครม.ผมก็เลยเรียนท่านว่า แหมมันก็ผิดใจกันนะถ้าไม่บอกเขาเนี่ย ก็บอกเขาแล้วให้เขายื่นใบลาออกซะก็แล้วกัน ท่านก็บอกก็คุณไปบอกเองสิผมไม่บอก ผมก็ไปบอก
ครับ
เพราะมาหลายคนเนี่ย
ครับ
ว่ารัฐบาลกำลังจะปรับครม.ขอให้ท่านเขียนใบลาออก บางคนก็เขียนมาให้
แต่
อืม
บางคนบอกไม่เขียนเก่งจริงก็ปลดดิ
อืม
สุดท้ายก็ใครเขียนก็ปรับ ใครไม่เขียนก็ปลด
ที่ผ่านมาของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่อาจารย์อยู่ตั้งแต่สมัยเป็นคสชเนี่ยเวลาปรับครมเนี่ยเขาแจ้งล่วงหน้าไหมคะหรือว่าปรับไปเลย
อ๋อ ครับ
แจ้งฮะแจ้ง เพราะว่าแหมตอนมาก็มาด้วยกันมันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นพรรคนี่ ที่มันจะแจ้งกันยากหน่อยก็เพราะว่าเป็นพรรคต่อให้พรรคตัวเองก็ก็แจ้งยากนะ ในระบบพรรคนะฮะ
รอบนี้ถ้าปรับน่าจะแจ้งแล้วจ้ะ
คือคือปัญหามันเป็นอย่างนี้ครับเรื่องแจ้งไม่แจ้งมันต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ทำตามอำเภอใจ ถ้าเป็นรัฐบาลเลือกตั้งรัฐบาลผสมหลายพรรคเนี่ย คุณต้องเข้าใจว่า ถ้าหากว่าจะมีการปรับ แล้วไม่ได้แจ้ง แล้วก็เปลี่ยนไปก็เปลี่ยนไปเถอะ ไปกลับกรมคืนให้ออกเนี่ย แล้วถ้าเกิด พรรคเขาคิดว่า โอ้โถถ้าบอกกันสักหน่อยเนี่ย เขาอาจจะขอเปลี่ยนคนโน้นด้วยคนนี้ด้วยคือจะได้ทำไปในคราวเดียวกัน เข้าใจใช่ไหมฮะ แล้วนี่ เล่น เงียบๆแล้วก็ปรับไป ตั้งใจจะปรับสักคนหนึ่งหรือจะสักสองคน ถ้าบอกให้รู้พรรคก็อาจจะแถมมาอีกสักสามคนห้าคนทำซะทีเดียวจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
อาจารย์ถ้าปรับตอนนี้เนี่ยมันจะ
ในการดำเนินการหลายครั้งตรงเนี้ยมันก็เป็นความ
แสดงว่า
ความล่าช้าแล้วก็อาจจะพลาดถ้าหากว่าไม่ได้บอกให้รู้ แต่ในสมัยที่เป็นรัฐบาลพรรคเดียว
อาจารย์
หรือเป็นรัฐบาลอย่างประยุทธ์หนึ่งเนี่ยมันท่าน ท่านเอาใครออกแล้วท่านก็เป็นคนเลือกคนเข้ามันไม่ต้องไปไปปรึกษากับคนอื่นไอ้อย่างนั้นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าอยู่กันหลายพรรคเนี่ยอย่างสมมติเนี่ยถ้าเกิดจะปรับพรรคกเนี่ย แล้วตั้งใจจะทำเฉพาะพรรคกไม่เกี่ยวแต่พรรคขอเขาอาจจะอยากจะปรับของเขาอยู่ เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่านายกจะปรับ ถ้า อยู่ดีๆประกาศออกมาได้ปรับพรรคกแล้วเอาถ้างั้นเดี๋ยวเขาก็ยื่นได้ปรับพรรคขอบ้างเลยเลยกลายเป็นปรับทุกอาทิตย์เลย
อืม
เพราะฉะนั้นทำซะทีเดียวดีกว่า
ทางที่ดีควรจะควรจะแจ้งพรรคร่วม
เมื่อทำซะทีเดียวก็ต้องแจ้ง
ครับ
เมื่อแจ้งแล้วแจ้งพรรคอื่นอย่างเดียวได้กะไรมันก็ต้องแจ้งพรรค พรรคอะไรพรรคของรัฐบาลเองด้วย
อาจารย์ดูจากกระแสตอนนี้มันจะเป็นการปรับเฉพาะพลังประชารัฐไหมคะหรือว่า
ไม่รู้เรื่องเลยครับทั้งหมดที่พูดเป็นหลักการด้วยความ สนุกสนานร้อนวิชาแต่ผมไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนคิดใครจะเป็นคนปรับใครจะเป็นอะไรไม่รู้ทั้งนั้น
โอเคค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ สนุกไหมคะอาจารย์ดูการเมืองช่วงนี้ เหมือนกับที่อาจารย์อยู่มานานอย่างเงี้ย
ไม่
ที่ที่ไล่กันที่แบบอะไรกันตอนนี้
ไม่สนุกดูไอ้ปฏิวรัตดาสนุกกว่าเยอะ
โอ้โห โอ้เป็นแฟนคลับคุณประหลัดเหรอคะเนี่ย
ไม่รู้ค่ำๆอยู่บ้านไม่มีอะไรทำเปิดดูคนใช้ดูเลยดูด้วย
เห็นท่านนายกว่าดูละครให้ย้อนดูตัวเอง
ก็คือเดินทางไปที่ไหน ยังไม่จบยังไม่ได้พูด เดี๋ยวพูดออกไปแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจว่าเลิกแน่เรื่อง ได้บอกแล้วว่า
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ